สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำตำแตงแบบ เฮลท์ตี้ กันนะคะทุกคน ตำแตงคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปแรกเป็นแบบไม่มีเสียงนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนคะ ชอบแบบว่า มีเสียงพากย์หรือว่าเป็นเพลงหรือว่าแบบเงียบดีคะ ฝากคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ วันนี้เราอยากจะกินตำแตงนะคะ แต่ว่าก็จะเน้นเป็นตำแตงเพื่อสุขภาพนะคะ คือไม่เผ็ดมากแล้วก็เน้นวัตถุดิบที่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ เราใช้พริกแช่แข็งนะคะทุกคน แล้วก็มีกระเทียมสามกลีบนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับตำแตงหรือส้มตำอะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้เราก็มาทำเป็นกึ่งตำแตงกึ่งสลัดกึ่งยำอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรสชาติแบบว่า Asian style นะคะ ก็ นำตำแตง เอ่อ นำแตงกวานี้นะคะ มาปอกแล้วก็มาหั่นแล้วก็สับเตรียมไว้นะคะ เราก็ใช้กระเทียมสดสามกลีบเลยนะคะทุกคน การกินกระเทียมสดมันก็มีประโยชน์นะคะ มันช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเพื่อนๆก็ รับประทานกระเทียมประมาณว่า เอ่อ วันละ หนึ่งถึงสอง กลีบกับอาหารทุกวันนะคะ มันดีกับสุขภาพจริงๆค่ะ และเครื่องปรุงตัวต่อมาก็คือมะเขือเทศสดนะคะ มะเขือเทศสดก็มีประโยชน์นะคะทุกคน มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีวิตามินด้วยเยอะแยะเลยเนาะ วันนี้ก็จะลองใช้ครกนะคะ อันนี้ก็แบบหิ้วมาจากเมืองไทยเนาะ นำมาตำพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ ให้ละเอียดดีเลยนะคะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะตำในครกนี่แหละนะคะ แต่ปรากฏว่าครกมันเล็กเกินไปนะคะ ก็เลยทำได้แค่ตำกระเทียม ตำพริก แล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ ถั่วลิสงก็มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครแพ้ถั่วลิสงก็สามารถใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรืออัลมอนด์ก็ได้นะคะ ตำบุบให้ละเอียดดีแล้วก็ นำมาใส่ชามแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสน้ำยำของเรากันนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ หรือว่าเป็น brown sugar หรือน้ำตาลที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็มี nutritional yeast นะคะ สอง ช้อนค่ะ ตัวนี้เป็นนางเอกเลยนะคะ ทุกคนในการทำยำครั้งนี้ค่ะ ต้องมีนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาวหรือเลมอน หรือว่าน้ำส้มแอปเปิลก็ได้นะคะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันค่ะ นำแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศใส่ชามผสมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยำของเราลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆจะตำในครกเลยก็ได้นะคะ พอดีครกของเรามันเล็กเนาะไม่สะดวกก็เลยนำมาใส่ชามผสมแบบนี้นะคะ ชิมดูรสชาตินะคะ อร่อยแล้วก็เป๊ะมากแล้วนะคะทุกคน สูตรนี้คือแบบอร่อยจบเลยนะคะ และวันนี้เราก็จะมากินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ นำเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่นะคะ มาลวกในน้ำร้อน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากลวกเสร็จก็น็อกในน้ำเย็น แล้วก็สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนสีนัวมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปนะคะ ใครจะกินเส้นขนมจีนก็ได้นะคะ ของเราโรยหอมเจียว แล้วก็โรยถั่วลิสงอีกรอบหนึ่งค่ะ โอ้โห จานนี้แบบว่าสีสันน่าอร่อยมากเลยนะคะ มีสีเขียวของแตงกวา สีแดงของมะเขือเทศค่ะ เป็นสีสันเป็นอาหารตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะเพื่อนๆอาจจะเบื่ออาหารหรือว่านึกอาหารเมนูอะไรไม่ออกก็ขอแนะนำตำแตงกับเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะคะ สำหรับรสชาติของตำแตงครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเค็มๆนัวๆจาก Nutritional Yeast นะคะทุกคน มันกึ่งๆของตำไทยกึ่งๆของตำปลาร้าอะไรอย่างนี้นะคะ มันนัวแบบว่าอร่อยบอกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะคะ คราวที่แล้วเราซื้อปลาร้าเจมาลองชิมดูนะคะ เราคิดว่าเราชอบรสชาติที่ใส่ Nutritional Yeast อันนี้มากกว่านะคะ มันครีมมี่นิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ มันรู้สึกว่ามันเบาสบายกับความรู้สึกมากกว่าค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เราว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลย เปลี่ยนบรรยากาศตำแตงบ้างนะคะ มาเป็นสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรของ แพลนต์เบส นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมีคลิปอาหารเพื่อสุขภาพ เน้นวัตถุดิบจากพืชเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ทำเองได้ที่บ้านนำมาฝากกันอีกในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ